ถ้าหากว่ามีแนวทางในการเลือกใช้สื่อที่ดีและถูกต้อง จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการเรียนการสอนภายในห้องเรียนหรือไม่ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอฟ เอ็น Podcast ใน episode ที่หนึ่งด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมฟลุกนพรัตน์นะครับ รับหน้าที่เป็น host ของหัวข้อในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่มีความจำเป็นในการสอนภายในห้องเรียนกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของแนวทางการเลือกใช้สื่อการเรียนการสอนครับ ทำไมเราถึงต้องมาพูดเรื่องนี้ สื่อมีความจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอในการเรียนการสอน ผมจะบอกว่ามันมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเรามองว่าสื่อเนี่ยเป็นตัวกลางที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียนของเรานะฮะ ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจในเนื้อหาของเราได้มากที่สุด ผมได้มีโอกาสไปสังเกตการสอนครั้งที่หนึ่งนะครับ หรือว่า Practicum วัน เรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าผมเป็นนักศึกษาครูนะครับ อยู่สาขาดนตรีศึกษานะครับ ก็ได้ไปสังเกตการสอนทีนี้ ครูประจำวิชาศิลปะเนี่ยก็ได้มอบหมายเรานะครับ ให้ได้สอนเด็กนักเรียนชั้นมหนึ่งในหลายๆห้องด้วยกันนะครับ ครั้งแรกของเรา โอ้โห ประสบการณ์ก็บอกได้เลยนะครับว่าศูนย์นะฮะ แล้วก็ประสบการณ์ในการถ่ายทอดของเราก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ก็งัดความสามารถที่มีทั้งหมดมาสอนเด็กนักเรียนชั้นมหนึ่งในวันนั้นนะครับ ครั้งแรกที่ได้สอนปรากฏว่าเราเองเนี่ยมีสื่อแค่เนื้อหา ก็คือหนังสือเองแล้วก็ไวท์บอร์ด ทำได้แค่บรรยายครับ แล้วก็เขียนเนื้อหาบนไวท์บอร์ด เด็กจ้องอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีได้ครับ สำหรับเด็กที่ตั้งใจนะครับ ส่วนเด็กที่ไม่ตั้งใจก็หลุดไปตั้งแต่ สิบ นาทีแรกแล้วนะครับ เรามองว่าเขาโฟกัสได้ก็จริงแต่โฟกัสได้ไม่นานแล้วบางทีการพูดของเราทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจในเนื้อหาด้วยซ้ำ ทีนี้พอจบคลาสเราก็มองปัญหาว่า เอ๊ะ เราจะแก้ยังไงดี เราก็ ลองคิดลองปรับเปลี่ยนวิธี ดู เอ๊ะ เราไปดูว่า เราสามารถจะใช้สื่ออย่างอื่นได้นี่ นอกจากการบรรยายกับการเขียนไว้บอร์ด เราก็ใช้ความสามารถของเราเนี่ยแหละครับ ความสามารถในการเล่นกีตาร์ นะฮะ ใช้เป็นสื่อ ในการเรียนการสอนวันนั้นนะครับ วันนั้นเราเรียนเรื่อง อารมณ์ของบทเพลงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เราจะใช้ คอมเปิดเพลงให้นักเรียนฟังก็ได้ นะ แต่วันนั้นผมเลือกที่จะใช้กีตาร์หนึ่งตัว แล้วก็ตัวผมเองที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยนะครับ ใช้สอนนักเรียนโดยการเกริ่น เกริ่นนำเข้าเรียน โดยการพูดบรรยายไปสั้นๆว่าเพลง ช้าเพลงเร็วมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร อารมณ์เพลงแตกต่างกันอย่างไร พูดคร่าวๆให้เขาได้พอตอบคำถามเรา เสร็จหลังจากนั้นเราก็ บรรเลงเพลงช้าเพลงเร็วที่มีความแตกต่างกันทั้งด้านอารมณ์และก็จังหวะ เพลงเร็วก็มีความสดใส ส่วนเพลงช้าก็มีความเศร้าในเนื้อหาของเพลง ทำให้เด็ก สนใจมากขึ้นครับ เราสังเกตได้ว่าเออเด็กนั่งฟังเรา ทีนี้ เด็กมีความสนใจในเนื้อหามากขึ้น เข้าใจเนื้อหา ของหัวข้อนั้นมากขึ้น เรื่องอารมณ์ของบทเพลงทำให้เขา สามารถที่จะแยกได้ว่าเพลงนี้ มีอารมณ์เพลงอย่างไร เพลงนี้มีอารมณ์เพลงอย่างไร ทีนี้เราจะมองว่าสื่อมีความจำเป็น มากน้อยแค่ไหน จำเป็นมากนะครับ เพราะว่า อย่างที่กล่าวไปนะฮะว่าสื่อนี่เป็นตัวกลางที่ทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะเข้าใจในเนื้อหาเรามากขึ้นนะครับ คราวนี้ผมจะมาพูดถึง เรื่องของการ ใช้สื่อ มีแนวคิดและหลักการของใครหลายๆคนมากมายที่ได้คิดออกมา วันนี้ขออนุญาต ยกแนวคิดของเคมและสเมลไลน์มาให้ฟังกันนะครับ เจอรอน อี เคมและดอน ซี สเมลไลน์นะครับ ได้มีแนวคิดของหลักการเลือกใช้สื่อ ออกมาหลายๆข้อด้วยกันวันนี้ผมจะพูดถึงหลักการ ในการเลือกใช้สื่อและก็ หลักการในการใช้สื่อ คร่าวๆดังนี้นะครับ หลักการเลือกใช้สื่อของเคลมและสไมไลน์ในข้อแรกนั่นคือ การเลือกสื่อการสอนจะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ วัตถุประสงค์ในที่นี้ก็หมายถึง วัตถุประสงค์เฉพาะในเนื้อหาย่อยๆนะครับ ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของ ภาพรวมของหลักสูตรนะซึ่งสื่อจะต้องทำหน้าที่ของสื่อ ให้ ผู้เรียนสามารถ บรรลุวัตถุประสงค์ได้ครับ ต่อไปนะครับข้อที่สอง การเลือกสื่อการสอนที่ตรงกับเนื้อหาของบทเรียนครับ แน่นอนนะว่า สื่อการสอนก็ควรที่จะต้องตรงกับเนื้อหาของบทเรียนอยู่แล้ว อย่างผมเองเนี่ยเรียนสาขาดนตรีศึกษาก็ ถ้าจะสอนวิชาดนตรีก็ควรจะ มีสื่อที่ตรงกับในลักษณะของเนื้อหาก็อาจจะเป็นเรื่องของเสียงหรือ ความเคลื่อนไหวก็ได้นะครับ อาจจะเป็นวิดีโอ หรืออาจจะเป็นภาพอาจจะเป็นเสียงให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจในเนื้อหาของเราได้มากขึ้นครับ ข้อที่สามนะครับ ก็คือการเลือกสื่อให้เหมาะกับลักษณะของผู้เรียนอันนี้ค่อนข้างจะ สำคัญอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า คน ก็ต่างร้อยพ่อพันแม่นะครับ อายุเพศหรือว่าความถนัดความสนใจของแต่ละคนก็มีความแตกต่างกัน จะทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกสื่อให้เหมาะกับ ผู้เรียน ภายในคลาสเราอาจจะ สามสิบถึงสี่สิบ คนเนี่ย ให้เหมาะสมกับผู้เรียนทุกเพศทุกวัย ได้นะครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ การเลือกสื่อการสอนควรจะเหมาะสมกับจำนวนของผู้เรียนนั้นครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราได้ไปสอนในคลาสที่นักเรียน รวมกัน สี่สิบถึงห้าสิบ คน เราจะทำยังไงให้ เด็กสามารถ เรียนรู้เนื้อหาเราได้เข้าใจและก็สะดวกสบายต่อการรับรู้ด้วย เราอาจจะมีเครื่องเสียงที่ สามารถขยายให้ ด้านหลังได้ฟังอย่างชัดเจน มีภาพ ที่ใหญ่มากขึ้น มีหน้าจอ ที่เห็นได้ชัดมองเห็นกันได้ ตั้งแต่ข้างหน้าจนถึงข้างหลัง นะครับ ข้อห้า การเลือกสื่อการสอน ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยอำนวยความสะดวกให้กับเราเท่าไหร่ เราจะเลือกสื่อการสอนอย่างไรให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม ที่นั่น นะครับ อันนี้ ก็ต้องอยู่ที่ ตัวผู้สอนแล้วครับว่าเราจะ เราจะใช้ประสบการณ์อย่างไร และก็สามารถที่จะสอนเด็กนักเรียนได้อย่างเข้าใจด้วยครับ ต่อไปนะครับข้อที่หก การเลือกสื่อการสอนจะต้องมีลักษณะที่น่าดึงดูดและสนใจครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกสื่อที่ มันไม่น่าสนใจ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะให้นักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือ และเราก็ อ่านตามไป เขียนไว้บอร์ดบ้าง แบบที่ผมทำในช่วงแรกๆครับ ผู้เรียนอาจจะไม่สนใจก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะไม่ชอบเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสื่อควรจะมี ความน่าดึงดูด มีความน่าสนใจ ทำให้ นักเรียนเนี่ยจดจ่อกับเนื้อหาของเราได้นานที่สุดนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ การเลือกสื่อการสอนที่มีวิธีการใช้เก็บรักษาและบำรุงรักษาได้สะดวกครับ สื่อควรจะสามารถเก็บได้ใช้งานได้นานๆ หรือเก็บได้สะดวกครับ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้สื่อตัวนี้ได้ไปนานแค่ไหน หรือว่าเราจะต้องปรับใช้สื่อตัวนั้น ประยุกต์ใช้กับห้องนี้อย่างไงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสื่อควรจะมีวิธีการเก็บรักษาได้ง่าย และก็บำรุงรักษาได้สะดวกด้วยนะครับ เวลาที่สื่อมีความเสียหาย เราก็จะสามารถรักษาหรือบำรุงรักษาสื่อการเรียนการสอนนั้น ให้สามารถใช้งานได้ต่อไปเรื่อยๆครับ พูดถึงหลักการเลือกสื่อไปทั้งหมด เจ็ด ข้อแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมามองกันว่าเราจะใช้สื่อการสอนทั้งหมดที่เราพูดมานี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ เราจะมาพูดถึงหลักการใช้สื่อการสอนครับ เมื่อเรารู้ว่าผู้เรียนเป็นอย่างไร ห้องเรียนเป็นอย่างไร สภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร อำนวยความสะดวกเราหรือไม่ หรือว่าเด็กนักเรียนในคลาสมีน้อยมีมากแค่ไหน จะต้องรู้ถึงหลักการใช้สื่อการสอนดังนี้นะครับ ก็มีย่อยๆออกมาด้วยกัน ห้า ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งเลย เตรียมตัวผู้สอนครับ อันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ว่าผู้สอนเองเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับ ในการใช้สื่อโดยที่เราควรจะทำความเข้าใจในเนื้อหาที่มีในสื่อขั้นตอนและวิธีการใช้สื่อด้วยนะครับ ว่าเวลาเราใช้ออกไปแล้วเนี่ย เราจะสื่อสารอย่างไรให้เขาสามารถจดจ่อกับสื่อของเราได้มาก และเข้าใจในเนื้อหาเราด้วยครับ ข้อสองครับ เตรียมจัดสภาพแวดล้อมครับ สภาพแวดล้อมส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพในการเรียนการสอนนะครับ สภาพแวดล้อมที่ดีก็ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการเรียนการสอนของผู้เรียนดีขึ้นไปด้วยนะครับ เครื่องมือและสิ่งอำนวยความสะดวกควรพร้อม เราควรจะจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม แล้วก็ให้สะดวกต่อการใช้งานด้วยครับ ต่อไปครับข้อสาม เตรียมตัวผู้เรียน เตรียมตัวผู้เรียนอย่างไงนะครับ คือเราจะต้องอธิบายวิธีการใช้สื่อของเรานะครับ ที่เราได้เตรียมมาพร้อมกับเนื้อหาว่าสื่อตัวนี้ใช้อย่างไรนะครับ มีเครื่องมือต่างๆ บอกวัตถุประสงค์ของเนื้อหา และก็แนะนำหรือให้ความคิดรวบยอดของเนื้อหาในสื่อนั้นๆด้วยครับ ข้อสี่ครับ การเลือกใช้สื่อให้เหมาะสมกับขั้นตอน และวิธีการที่ได้เตรียมไว้แล้ว และควบคุมการนำเสนอ เพื่อให้การเรียนการสอนเป็นไปได้อย่างราบรื่นครับ มีขั้นมีตอน มีวิธีการที่เตรียมพร้อมกันมาเป็นอย่างดี ทำให้การเรียนการสอนไปเป็นขั้นเป็นตอนและราบรื่นได้อย่างดีที่สุดนะครับ ต่อมาครับ ข้อที่ห้า การติดตามผลหรือว่า follow up ครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ใช้สื่อการเรียนการสอนไปแล้ว ก็ควรที่จะติดตามผลด้วยนะครับว่าผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจในเนื้อหาของเราได้มากน้อยแค่ไหน นำเสนอไปแล้ว เข้าใจอย่างนั้นถูกต้องหรือไม่ สามารถติดตามผลได้โดยการที่อาจจะอาจจะให้ผู้เรียนได้ตอบคำถาม ทำรายงานหรือว่าเป็นแบบฝึกหัดท้ายคาบ เพื่อที่จะได้ทราบในข้อบกพร่องของสื่อและเนื้อหาที่เราเตรียมมา อาจจะยังมีข้อบกพร่อง นำข้อผิดพลาดตรงนั้นไปปรับปรุงแก้ไขในการสอนในครั้งต่อไป จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสอนในครั้งต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นครับ สรุปแล้วนะครับ การเลือกใช้สื่อมีความจำเป็นอย่างมาก แต่ก็มีหลายองค์ประกอบนะครับ ที่จะต้องเลือกใช้สื่อให้เหมาะสม อย่างที่กล่าวไปนะครับ ก็มีในเรื่องของสภาพแวดล้อม เรื่องของผู้เรียน เรื่องของผู้สอนเอง หรือความสะดวกสบายในการเก็บใช้ การบำรุงรักษาเป็นต้นนะครับ และท้ายที่สุดแล้วการเลือกใช้สื่อที่เหมาะสมกับผู้เรียนจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนหรือไม่ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าพอเราได้สอนออกไปแล้ว เราติดตามผล และเราสังเกตผู้เรียนว่าผู้เรียนเข้าใจในเนื้อหาของเราในคลาสนั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ใน episode หน้าจะพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เป็น episode แรกนะครับที่ทำขึ้นมาเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับ อาจจะขอให้ทำในเรื่องอื่นๆได้นะครับ อาจจะเกี่ยวกับการเรียนการสอนหรือว่าเรามาพูดคุยกันในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับสำหรับ episode นี้ก็ขออนุญาตลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ